สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวอินโดนีเซีย ชาวเวียดนาม และชาวฟิลิปปินส์ หลังจากที่ทีมชาติไทย โค่นทีมชาติจีน สามต่อสอง เซต ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้าย ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก U สิบเก้า โดยแอดมินเพจวอลเลย์บอลอินโดนีเซียได้โพสต์เอาไว้ว่า วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก U สิบเก้า รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เล่นกัน ห้า เซต จีนพบไทย สามสิบสามต่อสามสิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบหก สิบหกต่อยี่สิบห้า สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า และ สิบสองต่อสิบห้า ผู้ทำคะแนนสูงสุดได้แก่ กาญจนา ศรีใสแก้ว สามสิบ คะแนน วริศรา ศรีทาเลิศ ยี่สิบห้า คะแนน ลี่เฉินซวน สิบเก้า คะแนน เกาเจียชี สิบแปด คะแนน เฉินฮู่ยู สิบสาม คะแนน ธัญพร สีโซ่ สิบสอง คะแนน ภัทรวดี คำนวณ สิบ คะแนน จากนั้นก็มีชาวอินโดนีเซียเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้มากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า ขอคารวะทีมไทย ด้วยรูปร่างที่ไม่สูงเท่ากับทีมจีน แต่พวกเขาก็ยังสามารถเอาชนะได้ บอลเร็วของไทยสร้างความยากลำบากให้กับทีมจีนเป็นอย่างมาก ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ ฉันหวังว่าพวกคุณจะผ่านเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้นะ มุมมองท่านต่อมาครับ อนาคตของวอลเลย์บอลหญิงไทยกำลังสดใส ไม่ว่าจะเป็นรุ่นจูเนียร์หรือว่ารุ่นซีเนียร์ก็ถือว่าไม่ต่างกัน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ทีมไทยทุกรุ่น ทั้งทีมหญิงและทีมชาย ได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี ถูกส่งไปเข้าร่วมการแข่งขันในระดับนานาชาติอยู่เป็นประจำ ในขณะที่อินโดนีเซียเมื่อไหร่จะเป็นแบบนั้นบ้าง จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า ผู้เล่นทีมชายและทีมหญิงที่เล่นให้กับทีมชาติ โดยเฉลี่ยแล้วยังอายุน้อยอยู่เลย ส่วนระดับ ยู สิบเจ็ด และ ยู สิบเก้า อย่างเป็นทางการ อินโดนีเซียยังไม่มี ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ว้าว ทีมจีนเป็นแชมป์กลุ่ม เอ เชียวนะ ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า Comeback is real ผู้เล่นเยาวชน มักจะไม่ค่อยมีเสถียรภาพมากนัก ฟอร์มร้อนแรงได้ง่าย แต่ก็ฟอร์มตกได้ง่ายเช่นกัน สุดยอดเลยไทยแลนด์ สามารถไล่ทันทีมชาติจีนได้แล้ว คอมเมนต์ท่านมาครับ เพิ่งได้ดูพอดแคสต์ของ ซี เอ็น เอ็น เกี่ยวกับกีฬาวอลเลย์บอล ฉันไม่รู้สึกแปลกใจเลย ที่ประเทศไทยจะเป็นได้อย่างเช่นทุกวันนี้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า มองดูประเทศไทย พวกเขามีเด็กรุ่นใหม่ที่ยอดเยี่ยม อินโดนีเซียต้องการเอาชนะไทยเหรอ ฝันไปเถอะ ถ้าหากยังไม่มีการฝึกฝนแบบนี้ ไม่แปลกใจเลยที่ประเทศไทยจะเป็นราชินีแห่งวอลเลย์บอลอาเซียน มุมมองท่านต่อมาครับ คัมแบ็ก จากตามศูนย์ต่อสองเซต และในเซตที่ห้า ตามอยู่เก้าต่อสิบเอ็ด พลิกกลับมาชนะ สิบห้าต่อสิบสอง ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ตอนที่ตามศูนย์ต่อสองเซต ฉันนึกว่าทีมไทยจะแพ้ซะแล้ว <laughs> ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เด็กรุ่นใหม่ของไทย ถือว่าเจ๋งเลยทีเดียว นี่คือวอลเลย์บอลไทย ถ้าหากเป็นอินโดนีเซียยังไม่มีเด็กรุ่นใหม่ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ทีมเยาวชนรุ่นใหม่ของไทยถือว่าไม่ธรรมดาเลย ไม่เหมือนกับทีมของพวกเรา พอดังเข้าหน่อยก็หันไปเล่น ติ๊กต็อก คอมเมนต์ท่านมาครับ ทีมไทยโหดมาก ขนาดรุ่นเยาวชนยังโหดขนาดนี้ แล้วถ้าหากขึ้นไปเล่นทีมชุดใหญ่จะโหดขนาดไหน และชาวอินโดนีเซียท่านสุดท้ายได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า อินโดนีเซียควรได้รับแรงบันดาลใจจากประเทศไทย ในเรื่องของการฝึกสอน การคัดเลือกตัวผู้เล่น รวมไปถึงสภาพจิตใจ พวกเขามีการเตรียมความพร้อมตั้งแต่อายุอย่างน้อย และในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า พวกเขาก็จะกลายมาเป็นผู้เล่นตัวหลัก หวังว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลอินโดนีเซีย หรือ พี บี วี เอส ไอ จะสามารถหาสปอนเซอร์ เพื่อคัดเลือก และส่งนักกีฬาไปแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ต่างๆได้นะ ในวงเล็บ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมหญิง ถือว่าจำเป็นอย่างยิ่ง เริ่มตั้งแต่ความสูง การรับบอล และการป้องกัน จำเป็นต้องมีการฝึกสอนอย่างจริงจัง ความจริงก็คือว่าวอลเลย์บอลหญิงอินโดนีเซียหยุดอยู่กับที่ ขนาดว่าเวียดนามก็ยังถือว่าก้าวหน้ามากกว่า ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติไทย โค่นทีมชาติจีน สามต่อสอง เซต ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้าย ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ยู สิบเก้า กันบ้างนะครับ โดยแอดมินเพจวอลเลย์บอลเวียดนามได้โพสต์เอาไว้ว่า ทีมไทยสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการเอาชนะทีมจีน และคว้าตั๋วผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้าย ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ยู สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบสาม จากทีมอันดับ สี่ ในรอบแบ่งกลุ่ม พวกเขาต้องต่อสู้ดิ้นรนอย่างหนัก พบกับทีมที่ยังไม่เสียเซตให้กับใครเลยแม้แต่เซตเดียวในรอบแบ่งกลุ่ม การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ยู สิบเก้า โดยทีมชาติไทยชุด ยู สิบเก้า ได้สร้างความตกตะลึงครั้งใหญ่ เมื่อพวกเขาสามารถเอาชนะทีมชาติจีนไปได้อย่างน่าทึ่ง พร้อมคว้าตั๋วใบแรกของเอเชีย ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศ ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ เกาหลีใต้และจีน ตัวแทนจากเอเชียตกรอบทั้งคู่ หลังจากพ่ายแพ้ให้กับตุรกีและไทย สองต่อสาม เซตในรอบตัดเชือก จากนั้นก็มีชาวเวียดนามเข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นนี้มากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า ทีมชาติไทยชุด ยู สิบเก้า ฟอร์มร้อนแรงมาก ปรบมือให้เลย มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมชาติไทยร้อนแรงจริงๆ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ทำไมทีม ยู สิบเก้า ของเวียดนาม ถึงไม่ไปเข้าร่วมการแข่งขัน แต่ไปแข่งขันรายการภายในประเทศแทน จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า จะเอาเงินมาจากไหน เวียดนามไม่มีแม้แต่ชุด ยู สิบเก้า ด้วยซ้ำ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ผู้เล่นตัวหลักของจีน ขยับขึ้นไปอยู่ในชุด ยู ยี่สิบเอ็ด แล้ว แต่ก็ต้องขอยกย่องทีมไทยสำหรับความใจสู้และเล่นดีมาก จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า กาญจนาและวริศรา ฟอร์มร้อนแรงมาก แต่บอลแรกของจีนก็แย่จริงๆแหละ ทั้งสองฝ่ายทำผิดพลาดอย่างมากมาย แต่ทีมจีนทำผิดพลาดมากกว่า และก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ผู้เล่นไทยตัวเตี้ยกว่าจีนมากเลยนะ ถือว่าโหดมากที่สามารถเอาชนะทีมจีนได้ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ตอนนี้เด็กรุ่นต่อไปของทีมชาติไทยจะโหดขึ้นไปอีก จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ไม่เห็นจะโหดเลย ได้อันดับสี่รอบแบ่งกลุ่ม ทีมจีน ยู สิบเก้า ชุดนี้คือทีมชุดสอง ผู้เล่นตัวหลักหกคน ขึ้นไปเล่นชุด ยู ยี่สิบเอ็ด แล้ว นี่คือทีมนักเรียนพบกับทีมชาติ และก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า เด็กรุ่นนี้ยังไม่เก่งเท่ากับรุ่นปัจจุบันนะ พวกเขาถือว่าโอเค แต่ก็ยังไม่เฉียบคมเท่ากับชัชชุออนและพิมพิชยา คอมเมนต์ท่านมาครับ รู้สึกเบื่อเวียดนาม ไม่มีใครยอมลงทุนเลย เฮ้อ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ถ้าหากทีม ยู สิบเก้า ของไทยเติบโตขึ้น แล้วเมื่อไหร่ทีมหญิงของเวียดนามจะเอาชนะได้สักที พวกเขามีการสืบทอดกันรุ่นต่อรุ่น อีกร้อยปีนับจากนี้ เวียดนามจะไม่สามารถเอาชนะได้แม้แต่ครั้งเดียว ถ้าหากยังไม่เปลี่ยนความคิด มุมมองท่านต่อมาครับ มือเซตของไทยเก่งมาก เธออายุแค่ สิบเก้า ปี แต่เซตบอลได้อย่างเนียนตามาก ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ มือเซตและเบอร์สิบ ถือว่ามีศักยภาพ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เด็กรุ่นนี้ คล้ายๆกับอัชราพรและชัชชุอร แข่งขันตั้งแต่อายุอย่างน้อย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า บางทีไทยอาจจะห่างจากเวียดนามมากเกินไป คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า พวกเขามีการลงทุนอย่างมหาศาล และมีระเบียบแบบแผน ส่วนเวียดนามอยู่แค่ในละแวกบ้าน ไม่มีเงินที่จะไปกินข้าว ไปฝึกซ้อม และไปแข่งขัน นี่คือนักกีฬาที่จะมาเสริมตัวหลักของทีมชาติไทย เวียดนามไม่ชอบปลูกและดูแลต้นไม้ แต่ชอบเก็บผลเบอร์รี่ลูกโตๆหวานๆมากิน พอไม่ได้ดั่งใจก็ด่ายับ ไม่มีทางเอาชนะไทยได้หรอก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ โดยทั่วไปแล้ว ถ้าหากเวียดนามอยากจะเป็นเหมือนกับประเทศไทยก็ต้องมีเงิน ต้องไปแข่งขันในรายการต่างๆมากมายเพื่อ upskill และมุมมองของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายกล่าวว่า ก่อนแข่ง วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม หลายคนบอกว่าทีมไทยจะอ่อนแอลง เนื่องจากไม่มีตัวตายตัวแทนที่โดดเด่น เมื่อคืน ผมบังเอิญเปิด YouTube และได้ดูนัดที่ทีมไทยพบกับแคนาดา สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า เด็กรุ่นนี้ตัวไม่สูงมากนัก แต่สามารถเล่นกับแคนาดาได้อย่างคงเส้นคงวาตลอดทั้งเกม มือเซตของไทยก็มีไหวพริบดีมาก กล่าวโดยสรุปก็คือ ประเทศไทยมีการลงทุนอย่างเป็นระบบ เพื่อผลิตนักกีฬาที่มีศักยภาพมากมาย ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์ หลังจากที่ทีมชาติไทยโค่นทีมชาติจีน สามต่อสอง เซต ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้าย ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกชุด U สิบเก้า กันบ้างนะครับ โดยชาวฟิลิปปินส์ท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า มีคนพร้อมเข้ามาแทนที่ผู้เล่นชุดปัจจุบันของทีมไทย จีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ ในขณะที่พวกเราบังคับนักกีฬาติดทีมชาติมาเกือบทศวรรษ แต่ก็ยังไม่ได้แม้แต่เหรียญทองแดงในกีฬาซีเกม มุมมองท่านต่อมาครับ เห็นไหมล่ะ นี่แหละที่เรียกว่าการลงทุน นี่คืออนาคตของประเทศไทย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า รายการนี้ไม่มี challenge ใช่ไหม สาวจีนมั่นใจว่าคะแนนสุดท้ายน่าจะเป็น block touch จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ดูจาก replay แล้ว น่าจะไม่ touch นะ เกมบล็อกของจีนน่าจะทำได้ดีกว่านี้ แต่เนื่องจากพวกเขามีข้อผิดพลาดมากมายในช่วงท้ายเซตที่ ห้า และก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ในเซตที่ หนึ่ง ทีมไทยเป็นฝ่ายบุกมากกว่า แต่พวกเขามีข้อผิดพลาดในเรื่องของการรับเซิร์ฟ ส่วนการรับเซิร์ฟของจีนถือว่าสมบูรณ์แบบ และความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์ท่านสุดท้ายครับ คงจะมีแค่ในฟิลิปปินส์เท่านั้น ที่มีลีกวอลเลย์บอลของมหาวิทยาลัย อย่างเช่น ยู เอ เอ พี หรือ เอ็น ซี เอ เอ ส่วนนักกีฬาของประเทศอื่นๆ อย่างเช่นไทย ญี่ปุ่น จีน เซอร์เบีย จะเข้าสู่ลีกอาชีพโดยตรง หลังจากจบมัธยมปลาย ในวงเล็บ ในขณะที่กำลังศึกษาในมหาวิทยาลัย เพื่อให้เด็กๆ ได้คุ้นเคยกับการเล่นในระดับสูง และก้าวไปสู่ระดับนานาชาติได้ โอ้ นี่คือรุ่น ยู สิบเก้า ใช่ไหม ถ้าหากเป็นในฟิลิปปินส์ เด็กก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ เมื่อพวกเขาไม่ต้องการไปเล่นใน ยู เอ เอ พี และมุ่งตรงไปที่โปรลีก โดยพูดว่ายังไม่พร้อม หรือไม่ก็หาประสบการณ์ใน ยู เอ เอ พี ก่อน แล้วเมื่อไหร่จะพร้อมล่ะ เมื่อคุณจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัย อายุก็ ยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบห้า ปีแล้ว แต่พฤติกรรมยังคงเป็นเด็กมหาวิทยาลัยอยู่เลย ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit ดับเบิลยู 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 ดอท วอลเลย์บอลเวิลด์ ดอท คอม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซีย ชาวเวียดนามและชาวฟิลิปปินส์ หลังจากที่ทีมชาติไทยโค่นทีมชาติจีน สามต่อสอง เซต ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้าย ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ยู สิบเก้า หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมอีเจคอมเมนต์ จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ